ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ เดินไปก่อน จะไปซ่อนดูสิว่ามีน้ำ มีอะไรหรือเปล่า ว่าได้จะอยู่อ่างกบพู้นแหล้ว เออ ก็บ่เป็นไรดอก ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ยาย ถ้าไม่ได้ก็ไปเรื่อยๆ เพราะมาเมื่อวานนี่ก็ได้อยู่เลย
ขายเขาคือ
ไม่กระปูนะ
เออ
ลูกหลานยายทุ่มน่ะนะ
ฮะ
เห็นรอยเขาตูดอยู่แล้วนี่แม่
เขาตูดซื่อๆ นะมา อันนี้
ไม่ได้มีถือให้ก่อน
มันคือตั้งบ่ได้ว่ากล้องอันนี้ก็ โอ้
กบลงเลย นี่นะคะ มาดูยายซ่อน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
เอาตรงไหนก่อน ตรงนี้บ่
ตรงนี้ล่ะ ลุยเลย บาท 2 บาทมั้ง เราจะถือให้ทั้งนั้นนะ โอ้ ได้อยู่ จัดไป
ส่องเบิ่งน้องเห็นยายอยู่บ่
เห็น
เห็นดากบ่
จ้า โอ้ กระตาความพอดี
โอ้ย กระปูเด้อสะ เจ๊
แม่
มีถุงบ่
ถุงไม่มี มีเจ้ามีอยู่บ่ในถุงนี่นะ จะเอาให้
เบิ่งดู
เอาหมดบ่แม่ กระปูกระแป้งกะ
เอาโลดแล้ว กระปูเลยให้เอา
อันถุงน้อยอันนี้ เดี๋ยวหนูหาให้ก่อน โอ้ มี
เอาเฮ้ย กระปูไปได้
ก็ว่าอยู่กับตาเจ้าน่ะหันไหม มันสิกบกระยังอะไร มันสิกบแอวล่ะ
กระปูไปเลย
เอาย่านลงอีกแน่กระตาน่ะ
ปูไป
นี่นะคะยายก็ ซ่อนก่อนนะคะลูกกระปูยัวอยู่ สงสัยจะได้แต่ปูนว่าลูกเขียดมีอยู่บ่
ไม่เป็นไรปูนี่แหละ
เนาะเอา ไปลาบเอา นี่ค่ะบรรยากาศภูเขานะคะ นี่
นี่ ลูกอะไร
โอ้ลูกกบได้แม่นี่
อุ้ยว่าวไปเหอะ
นี่ลูกกบนี่
เอ๊ะ
แม่นลูกกบ
โอ้ยมือเนี่ยก็จับบ่เป็นว่ะ
สวิงแม่สารเองบ่
ป้านองเด้
ไม่ขาดสักทีเด้อ
โอ้ยมันบ่คือใช่ว่ะ
มันคือตื่นแท้เนาะสวิงกะ กระตากับความแล้ว มีลูกกบอยู่ด้วยค่ะ FC
อารมณ์อีกบ่
ไม่อันคุณแม่ไหนไอ้ยาลงอีกค่ะมันจะครอบ อยู่แล้วเอาลงอีกสักหน่อยจ้านั่นแหละเมื่อกี้นี้เราก็ก้มมันก็กบบุ๊บเลย <laughs> เออนั่นแหละ นี่นะคะท่าซ่อน ปึ๊บ
ลูกอะไรเขาบอกพี่
นี่ค่ะ วิธีแบบบ้านๆทำมาหากินกระปูใช่ไหมแม่
โอ้ย
คุบเอาเลย
ไม่ได้เอาของมานำนะ
ถ้านั้นก็ต้องเอาไอ เป็นแย้งเขียวเนาะมาใส่กระปูนี่
ปูเท่านั้นเจเลย
โอ้โอ้ <laughs> ถูกอีกแล้วถูกอีกแล้ว
เอ้า
มันบ่อยู่บ่ หายแล้วค่ะ ถูกอีกคือเก่า จะเอาแต่กระปูตัวเดิมนี่แหล้วเนาะ <laughs>
มาคาที่เฟืองที่ฝา
ใช่แล้วค่ะมันคาเฟือง
ลูกกบเจเล หันมาพี่ก็ได้
ได้ค่ะได้
หันมามองน้ำสิ
ดูซิตรงน้ำจะมีหรือเปล่า
ลูกกบ
ลูกกบก็มีอยู่นะคะแต่ว่าดูค่ะ มันก็ซ่อนยากค่ะเพราะว่า รถเขาเหยียบแบบนี้แล้วมันก็ทำให้แบบซ่อนยาก
ยาย
ว้าว ไหนแม่
นี่ เห็นอยู่บ่ลูกกบนี่
ว้าถึกแท้ค่ะ เยอะมากเลยบาทละ5-6 ตัว โอ้ยคันมันแบบนี้เสือ สักหน่อยก็พออ้อแล้ว
เบิ่งเด้อ5 นาที
5 นาทีแล้วเลยแม่
คลิปบอก5 8เนาะ
ค่ะ ได้อยู่นะแม่
โอ้ยปูน่าก็ลงไปแล้ว
โอ้ยนั่นแหละ ไม่เอาโพดใส่เลยบ่
เอาใส่ให้
คือไม่จะเอาโพดใส่ไม่ให้มันไต่ออก
กระปูบ่
ไม่อันลูกเขียดนะนะ
ลูกเขียดมันจะใส่ออกบ่
ใส่ เขาบอกว่าให้เอาอันนี้ใส่ค่ะแม่เวลาเราซ่อนนะนี่เอออันนี้เขาเอิ้นว่าฟดหมาน ท่านใส่ฟดหมานนะมันสิถือกหลาย
ว้าวเท่ไร นี่เขาโคตรหมานว่าซั่น
เดี๋ยวตอนเย็นก่อนค่อยมาหาซ่อนอันนี้ก็นะ
โดนยาก
แม่ลองเขานั่งอยู่รอแม่แล้วนะนุ่น
ฮะ ใคร
ยายพานุ่นนุ่นนุ่นแกนั่งมองน้ำล่ะ
ค่อยรอค่อยไปซ่อนค่อย
นะคะก็จะมาหาอยู่หากินกันแบบนี้นะคะยายๆทั้งหลาย นู่น
แม่ผู้ใหญ่เบิ่งถ้าแปดแล้วก็ลงเด้อ
ได้ค่ะได้ เดี๋ยวจะเอาไปส่องด้านหน้าดีกว่า
มันท่าขี้ขั้นไถเนาะ
ค่ะมันคาขี้ไถนี่ละ มันถึงซ่อนยาก ถ้าไม่คาขี้ไถนี่โอ้จะได้อยู่ ยกขึ้น โอ้โห ถูกอยู่นะนี่
ได้อยู่นะ
พอได้เนาะ
หอยก็เอาลูก
เอาเลยค่ะหงหงหอยหอย อะไรที่กินได้เก็บเรียบ <laughs> ถ้าซ่อนก็ยังสวยเลยป้าดเล็บงามแถวบัดนี้
กูจะพามัน
โอ้ถ้าไม่มีขี้ถ่ายนี่เนาะแม่ซ่อนง่ายเนาะ
โอ้เอ้ยเท่านี้ก็พอเก็บ
โอ้ละเนาะโอ้ละเนาะนี่
เนาะเจเล่
ค่ะ แม่ลองจบคลิปค่ะ
จบแล้วบ่
ของเจ้าพูดเลยแม่เดี๋ยว
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ มาซ่อนกุ้ง ซ่อนปูซ่อนลูกฮวก ขอบคุณค่ะ